เหนื่อยมากค่ะทุกคน photo session ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง check out ที่ Grace นะคะ ต้องยอมใจคนแบกของที่นี่นะคะ คือต้องเป็นคนแข็งแรงอ่ะ ดูดิ รอดูคนนี้แบก โอ้โห <laughs> very strong ค่าครองชีพ santorini แพงมาก ค่าแท็กซี่เมื่อกี้คิด 90 ยูโรอ่ะ ช็อกแป๊บ แบบไม่ได้นั่งนานเลยนะ นั่งแป๊บเดียวอ่ะ วันนี้มาพักที่คานาเวส อันนี้แคตตี้แบบ research มารู้สึกชอบอันนี้สุดนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำต้องจอง 2 คืนนะคะ เขาถึงจะให้พัก มีห้องที่มันทะลุแบบ จากห้องนอนทะลุเป็นสระน่ารักอ่ะ ที่บล็อกเกอร์แบบต่างประเทศชอบแบบถ่าย อันนี้เป็นแบบที่ทะลุออกไปเป็น ที่ทะลุออกไปเป็น ข้างนอกห้องอะค่ะ สวยจัง โรงแรมน่ารักมากค่ะ ให้หมวกด้วย แล้วก็ถามด้วยว่าเพื่อนแคตตี้ที่มาที่พี่ใหม่กับพี่ตาช่างภาพว่าแบบเอาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย หมวกคุณนายชอบมาก คือทุกหน้าต่างของห้องอะมองออกไปเห็นวิว santorini หมดเลยอะ แว่นที่ซื้อไปตอนนั้นค่ะ ช่วยน้ำแอบหลวมอะ ช่วยน้ำนี้เป็นทอมมี่ XGG Hadid นะคะ มันก็เลยจะดูแซ่บกว่าหน่อย ไม่มีใครเปิดเป็นปกติไม่ค่อยดื่ม สรุปพี่ใหม่ช่างภาพของเราทำให้ค่ะ เราจะถ่ายแค่มือนะคะ เพราะช่วงนี้ช่างภาพน้ำหนักขึ้น ใช่เบสค่ะ เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองนะคะ กำลังจะไปถ่ายตรงที่เป็น อะไรพี่ใหม่
Hotspot มั้ง
hotspot แปลว่าจุดร้อน
<laughs> จุด <laughs>
ร้อนอะไรวะ
พระอาทิตย์ตกไง
ร้อนเงิน ใส่รองเท้าแฟตทูมันทูนะคะ คู่ละ690 บาท เดินรัวๆ
สีว่าที่ภรรยา
โอ้โห วันนี้คตี้ทำ
ไหนสารภาพเลย
diffuser ในห้องแตก
แคตตี้นี่ประจำเลย
ประจำอะไรล่ะ เพิ่งทำของแตกครั้งแรก ทำไมต้องมาว่า คนเป็นล้านล้านล้าน ทุกคนทริปนี้ถ้าจะมา santorini แนะนำพก Adidas ไม่ก็ Nike นะคะ sneaker แบรนด์เนมก็ไม่ได้นะ ไม่สบาย ต้อง sneaker แบบแบรนด์ออกกำลังกาย ความ private ความ luxury ไม่มีอยู่เลย ตอนนี้มาเดินที่สวนลุมไนท์นะคะโอ้ไม่ใช่ <laughs> ที่ตลาดกลางคืน santorini ค่ะ อยากทานแซ่บๆอ่ะแซ่บๆร้านนี้นะคะ
Say thank you.
เดี๋ยวจะทานเสร็จแล้วจะบอกว่าอร่อยไหม ราคาเบากว่าแบบร้านในโรงแรมเยอะเลยอะเมื่อวานทานอาหารญี่ปุ่นไป10,000กว่าบาท เสียดายเงินมาก รู้สึกเฉยๆ อันนี้ราคาก็แบบประหยัดลงยังไป13ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยเพราะร้านนี้เป็นแบบดูเป็นแบบ local คน local ทาน อาหารร้านเมื่อกี้นะคะ ก็อร่อยดีนะคะ ได้อยู่ให้7เต็ม10ละกันนะคะ ไปทานตามได้ คนเยอะมาก วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ good night ค่ะทุกคน พรุ่งนี้ไปล่องเรือกัน จุ๊บเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้เขาจะไปล่องเรือ ห้องอาหารเช้าค่ะ เช้านี้ค่ะ ทานแค่นี้พอ เพราะเดี๋ยวออกไปล่องเรือไม่ทัน นัดเรือไว้ 9:45 ตอนนี้ 9:30 แล้วขึ้นเรือกันค่ะ โรงแรมก็จะเราจองผ่านโรงแรมนะคะ เรือ 800 ยูโรเกือบประมาณ 30,000 แพงอีกแล้วแต่ที่นี่ทุกอย่างแพงหมด เป็นวันเวเลยต้องถอยลง <laughs> เก่งมากอ่ะ
ขับเก่งนะเนี่ยเก่งมาก ยากนะ มันโค้งด้วยอ่ะ
ถอยยาวจนถึงท่าเรือ
แบบ what the fuck เลยอ่ะ
เอ๊กำลังจะนั่งเรือเล็กเพื่อไปขึ้นเรือใหญ่ใช่ไหมคะ หรือว่าที่เช่าลำนี้กันแน่
เออชอบลำนี้ประหยัดตังค์
เช่าลำนี้คือประหยัดตังค่าเรือแต่ว่าต้องกลับไปฟื้นฟูสภาพผิวอีกแบบหลายคอร์ส ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่ากัปตันผู้หญิงป่ะเมาเรือนะคะ เขาก็จะมีอันนี้ให้เป็น travel gum เป็นแบบ
Thank you.
เป็นหมากฝรั่งอ่ะ เจ๋งอ่ะ
15 minutes.
ให้เคี้ยว15 นาทีไอหมากฝรั่งแก้เมาเรือนี่คือขมมาก
ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยโคตรดีเลยมันเป็นยาเว้ยเผื่อดีกว่ายาอีก
มันเป็นยาเลย
น่าซื้อแก้เมารถที่ไทย The Lighthouse นะคะประภาคารแต่เราไม่ขึ้นคานค่ะ นี่กำลังใส่ชุดว่ายน้ำปลาเลยนะคะ เดี๋ยวงงว่ามีได้ไง ยาย่า นางฝากจากพี่ใหม่มาเป็นของขวัญ ขอบคุณมากนะ เพราะถ้าไม่มีก็คือชุดว่ายน้ำมีแค่2ตัวใส่ถ่ายซ้ำไปซ้ำมา ขอบคุณที่เป็นชุดว่ายน้ำที่3ชุดที่ได้สั่งให้อันละเท่าไหร่50 บาทเหรอ
200-300มั้งจำไม่ได้แล้ว
200-300โหสั่งแพงเนี่ยปกติเห็นเพื่อนสั่งอันละ60 บาท นี่ เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดตั้งแต่มา santorini เลยอะค่ะ เพราะอาหารมันดูแบบเผ็ดๆ แค่กลิ่นก็หอมแล้วอะทุกคน ไม่ลงแล้วเหรอคะ
ไม่ไหว หนาวกว่าอิตาลีโอ้น้ำแบบพี่ใหม่
อุ้ยสามลำ สวยมากอะ ไม่มีเหงื่อออกเลยค่ะ มัน
ลำนี้สวยอ่ะ
แดดมันร้อนจริงแต่ว่าอากาศมันหนาว
คือคนอยากถ่ายรูปนี่น้ำนี่เย็นมากแต่ไม่กลัวเลยนะครับ
ใครจะถ่ายรูปต้องลงน้ำทุกคนค่ะช่างภาพไม่ไหวแล้ว ถ้ารูปแคตตี้ใน santorini ถ้าใครถามว่าใช้กล้องอะไรทริปนี้ก็คือมีอะไรบ้างพี่ใหม่
มี Leica ครับ
Leica CL
ใช่ แล้วก็ Nikon D850
Leica CL Nikon D850 เลนส์ Leica CL เลนส์อะไรอ่ะ
เป็นเลนส์ 18-56
มันจะหมุนซูมได้นะคะ ใช่ซานโตก็คือ2กล้องนี้โซนี่ก็คือมีคุณไดเอามาถ่ายแค่ตอนที่หลอกก่อนขอแต่งงานแค่นั้นแล้วก็ ทริปนี้คุณไดไม่ต้องจับกล้องเลยค่ะ วางไว้นี่นะคะแต่ไปนอนนู่นเพราะหลบแดด อยากนอนอาบแดดแต่ไม่อยากดำงงปะ ไปเดินเล่นตลาดค่ะวันนี้คืนสุดท้ายแล้วที่นี่ อีกหนึ่ง photo spot ที่แนะนำนะคะ เวลามาเมือง feel แบบเมดิเตอร์เรเนียน เช่นที่ซานโตหรือคาปรีพอซิตาโนคือร้านขายจานชามค่ะ ถ้าเราแต่งชุดที่สีดูแบบเข้ากันหรือสีตัดมายืนถ่าย กับตรงที่แบบว่าจานเยอะๆอย่างเงี้ยจะน่ารักมากเลยอะ ตอนนี้เราแวบมาที่โรงแรมที่ใหม่ค่ะ Museo Grand Hotel สวยนะ โรงแรมนี้ใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดเดือนกันยาปีนี้ น่ารักนะเนี่ย วันนี้อาหารไทยค่ะ โอ้โห ไทยสุดๆ ร้านชื่อว่า Paradox นะคะ ไทยแค่ไหน มีไข่จงไข่เจียว ปกติมาต่างประเทศมันไม่ค่อยมีเมนูไข่เจียวนะ ส่วนมากจะชอบมีข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ปีกไก่ทอดคือเมนูโคตรไทย มียันช้าง ร้านก็แบบไทยมาก ตอนนี้เหมือนแบบนั่งกินแถวพระราม2อะ ตอนนี้อาหารมาเพิ่มที่ไม่พอแล้วค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะแบบอาหารร้านนี้โอเคเลยตามรอยได้ อันนี้ ตลาดนะเวลา 8:30ค่ะ โอ้ยอยากซื้อของไปฝากลูกเพจ เดี๋ยวจะกลับมาซื้อ ถ้ามา low season มันจะที่โรงแรมอะราคาถูกกว่าแบบตอนนี้เยอะมากๆ แต่ถูกกว่าก็จริง แต่ว่าพวกร้านค้าเนี่ยเขาจะไม่เปิดนะคะ เราก็จะเหมือนแบบไม่ได้ mood โอ้ยเหนื่อย <laughs> ไม่ได้ mood การแบบเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาแล้วมันหนาวอะมันดูแบบไม่เข้ากับภูมิประเทศอะโอ้ยเหนื่อย จะพาไปดู photo spot นะคะ แถวในช่วงตลาดนี่นะคะ อีกมุมหนึ่งไปนั่งตรงนี้
มันเป็นที่แบบนั่งกินข้าว
โอ้โหเมื่อกี้นี้นะคะ
เขาเลยถ่ายได้
ขึ้นไปถ่ายตรงนั้นโหดมากเสียวมาก และพี่ใหม่นะคะ ยุพวกเราว่าแบบต้องถ่ายตรงนี้ไม่ตายขึ้นไป <laughs> ให้เราปีนไปแล้วพี่ใหม่บอกพี่ใหม่กลัวความสูง ให้ได้เป็นช่างภาพปีน โอ้โหอันนี้นะคะจะซื้อไปฝากคนที่อยู่ในเพจค่ะ เวลากดอ่ะ มันจะเป็นรูปดาวใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นว่าแบบเป็น your top fan ซึ่งแคตตี้ก็มี top fan จำนวนหนึ่ง
เฮ้ยฝากแชร์นี่ด้วย
ที่มันอยู่ในเพจใช่ไหม ก็เลยจะซื้อของจาก SANTORINI ไปฝากนะคะ
ไม่วิดีโออันนี้ล่าสุด
เพราะว่าทริปนี้มันมีความทรงจำดีๆ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอยกด like comment เดี๋ยวเลือกก่อนว่าเอาแบบไหนดี ใครเม้นบ่อยหนักๆก็มันขึ้นตำแหน่งก็จะเอาอันนี้ให้นะคะ เดี๋ยวจะคอมเมนต์ในคอมเมนต์แรกนะคะของคลิป YouTube นี้นะคะว่ามีใครบ้างนะคะที่ซื้อมาฝากแล้วยังไงเดี๋ยวส่งที่อยู่มาให้ทาง inbox นะเดี๋ยวส่งไปให้ ใส่เบอร์โทรด้วยนะเดี๋ยวส่งแบบอัลฟาถ้าใครอยู่กรุงเทพ อ๋อ ใจดี คือว่าเราอ่ะจะกลับโรงแรมค่ะแล้วเราจะตกเครื่องเพราะเราต้องยังไม่แพ็คของอะไรเลยอาหารเช้าก็ยังไม่ได้กิน แล้วมันไม่มีแท็กซี่คนหล่อคนนี้เขาก็เลยแบบว่าจะไปส่งอะไรเงี้ย คนนี้เป็นคนบอกเองว่าหล่อแคตตี้ไม่ได้พูดหล่อปะ
ก็เขาหล่อ
<laughs> เขาหล่ออะไรเงี้ย คนหล่อใจดีก็เลยจะไปส่งที่โรงแรมนะคะ วันสุดท้ายแล้วค่ะ อิจฉาพี่ใหม่อ่ะพี่ใหม่ได้กลับ6 โมงแต่ไฟแคตตี้เป็นไฟบ่ายโมงค่ะคุณไดฟ์ค่ะนางทำแว่นกันแดดหายแว่นกันแดดสีดำดีออที่ซื้อมาใส่คู่กันเหมือนแบบน่าจะใส่ในสูทแล้วแบบตอนที่เดินเดินแล้วมันหล่นหายอะไรนะคะนางก็เลยบอกว่าถ้าคาตี้หาเจอให้คาตี้เลย10,000คาตี้ก็เลยแบบได้ไอเดียใหม่ว่ะต่อไปแอบเอาของนางไปซ่อนดีกว่าแล้วพอนางแบบว่าเซ็งๆโอ๊ยของหายเผื่อนางแบบหลุดพูดขึ้นมาว่าถ้าอันนี้หาเจอนะให้เลย 5,000 10,000ได้เคล็ดลับหาเงินใหม่แล้วค่ะ